ที่บำรุงเลือดนะครับผม
เกี่ยวกับเลือดเนาะ
ใช่ครับเกี่ยวกับเลือดเพราะว่าผมเวลาผมทำงานมันขึ้นลงบันไดมันชอบเหนื่อย
อ่ะ
ครับ
ปัญหาเกี่ยวกับ ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแดงมันมีหลายปัจจัย
ครับ
นะ อากาศออกซิเจนที่เข้าปอดก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเม็ดเลือดแดงให้มันมีออกซิเจนเนาะ
ครับครับ
แล้วก็เม็ดเลือดแดงผลิตที่ไหน ม้ามทำลายเม็ดเลือดตับ มีไขกระดูก
ครับ
ถูกไหมระบบการย่อยการดูดซึมถ้าเราตัดระบบทางเดินอาหารเช่นตัดกระเพาะตัดลำไส้ ร่างกายก็มีปัญหาในเรื่องของ การนำพาออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดเหมือนกัน
ครับ
เราต้องมาดูว่าเป็นประเด็นจากอะไร
ครับ
อย่างในกรณีที่มีประวัติเคยสูบบุหรี่ อย่างเงี้ย ปัญหาก็คือมาจากทางปอดใช่ไหม
ครับ
อ่ะ ถ้าเรื่องทางปอดก็จะเป็นเรื่องของมูนิพัส ถ้าเราเจอฝุ่นมลพิษ ที่เข้าระบบทางเดินหายใจ ถ้าเรามาเติมตรงเนี้ยมันก็จะช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระที่ปอด การผลิตเม็ดเลือดแดงก็จะดีขึ้นอันนี้เรื่องทางปอดแล้วก็เพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ ครับ
เรื่องต่อต้านไวรัสแบคทีเรีย ได้ดีเลยอันนี้เขาเรียกว่ามูนิพลัส ตอนนี้ ur3y หลักการของเขาคือไปยืดเทโลเมียร์ เทโลเมียร์นี่ระดับโครโมโซม
ครับ
นะคะ และมีสารสำคัญที่ จะช่วยให้เม็ดเลือดแดงเราสมบูรณ์มากขึ้นก็คือจะไปล้างสารพิษตกค้างที่ตับ นะแล้วก็อนุมูลอิสระต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยทำให้การผลิตเม็ดเลือดแดงสมบูรณ์ดีขึ้น
ครับ
นะคะตรงนี้ รวมถึงคนที่มีการปวดอักเสบข้อต่อเส้นเอ็นด้วย
ครับ
สิ่งสำคัญอีกอันนึงที่ทำให้เม็ดเลือดแดงสมบูรณ์ก็คือ ไฟโตนิวเทรียนต์ แดงขาวม่วงเขียวเหลืองน้ำเงิน นั่นแหละ ผัก ไฟโตนิวเทรียนต์ตรงนี้จะช่วยในการเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงให้สมบูรณ์มากขึ้นสังเกตไหมว่าถ้าเราทานผักสีเขียวเยอะๆใช่ไหมมันก็ส่วนหนึ่งในการเม็ดเลือดแดง
ครับ
แต่เนี้ยคือจะไม่มีเนื้อสัตว์เลยที่พูดมาทั้งหมด จะทำให้เม็ดเลือดแดงสมบูรณ์แล้วก็มีคลอโรฟิลล์อยู่ในตัวเลยนะคะ อันนี้สารสำคัญโอ้โหเยอะมากเลยดูดิข้างๆเนี่ย ผัก นะเราใน1วันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทานเขียวม่วงเหลืองแดงขาวคือครบไหม ไม่ครบเนาะ ถูกไหม ในแต่ละวันไม่ครบทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ในการนำพาออกซิเจนสารอาหาร ถ้าได้บำรุงครบเนี่ยก็จะช่วย แต่ทั้งนี้ก็คือการนอนหลับ สำคัญมากเลยนะ สังเกตไหมว่าวันไหนถ้าเราจะไปบริจาคเลือดเขาบอกว่าให้นอน 6-8 ชั่วโมงใช่ไหมเม็ดเลือดแดงจะได้สมบูรณ์
ใช่ครับ
การนอนก็เป็นสิ่งสำคัญฮงถึงให้ความสำคัญว่าควรจะนอน ให้เต็มอิ่มอย่างน้อยคือ 4 ทุ่มจนถึง 6 โมงเช้า การหลับกลางคืนสำคัญกว่านอนกลางวันนะคะ เพราะว่าช่วงกลางคืนน่ะ Growth Hormone จะหลั่งด้วยค่ะ อืม เข้าใจมากขึ้นนะ
ครับ
แต่ทั้งนี้เราก็ควรจะได้รับอาหารทั้งบางคนทาน2มื้อบางคนทานมื้อหนึ่งหรือบางคนทาน3มื้อปริมาณมื้อไม่ได้สำคัญนะแต่สำคัญคือในแต่ละมื้อเนี่ยคุณได้คุณค่าสารอาหารครบจากอาหารหรือเปล่าแล้วเราก็กลัวในเรื่องของสารพิษตกค้างจากยาฆ่าแมลงถูกไหมคะในอาหารที่เรารับประทานอยู่สารเร่งเนื้อแดงหรือว่าไขมันหรือเป็นซอสหอยนางรมถูกไหมผงปรุงรสต่างๆซึ่งเป็นทั้งหมดนี้ก็คือก่ออนุมูลอิสระของอร่อยก็จริงแต่ว่าเราเติมที่จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายเพิ่มจริงไหม
ครับ ครับ
เช่นของทอดปิ้งย่างอย่างเงี้ยค่ะก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการกันได้ทุกวันไหมอะบางทีก็เร่งรีบเนาะไม่ได้ครบนะคะ
ครับ
เข้าใจมากขึ้นเนาะ
ครับ
โอเค
โอเคครับ
มีคำถามอื่นอีกไหมคะ?